ที่สองครับ แล้วโชเบ้โชบิน ตอนพี่พูดว่าชุดนะ 3 2 1 go shoot
อุ้ย ลิปดาโอเคเราถึงแล้วลิปดาไป เราก็จะไปแข่งเราไปจะแข่งเบเบด
แม่อุ้มไม่ไหว
ไปเลยลูกไปนี่ลิปดาเตรียมเบเบดมาพร้อมแล้วใช่ไหม โอเคในถุงนี้ไปเราไปแข่งเบเบดกัน เราก็มาที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ
วันนี้หนูเอาเบเบ
อันนี้เขาจัดแข่งกันที่นี่
วันนี้หนูเอาเบเบสายตั้งรับมา
โอเคเดี๋ยวดูลิปดา
เราไปดีหน้ามา
ลิปดามั่นใจแค่ไหนวันนี้
หนูว่าหนูไม่มั่นใจ
เอาเหรอนี่เราเดี๋ยวเราไปดูหน้างานก่อนว่า
เราไปดูว่าคนอื่นใช้ตัวอะไรกันบ้าง
นะ
ดูเขาใช้ตัวอะไรหนูรู้แหละเขาใช้ตัวอะไรทำไมเซเบอร์
นี่ เป็นการแข่งขันพ่อลุยจะพามาแข่งขันเบเบดครั้งแรกของลิปดาครับ ฝันจะเป็น blader ให้ได้ลิปดาต้องเป็น blader มือหนึ่งนี่ไงตรงไหนนี่ไงอยู่ในนี้ Board Game Station นี่คนเต็มเลยนี่ลิปดาไป เร็วไปเร็วเข้าไปดู เข้าไปเข้าไป
ไปเข้าไปกับแม่
ไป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  ดูไปดูไปดู โอ้ยลิปดาดูดิเขากำลังแข่งกันเลยดูดิ นะ โอ้ยเด็กๆก็มีลิปดา ลองไปดูนะ
อยากเข้าไปดูไหม
โอเคเดี๋ยว อ่ะนะ
ไม่ต้องให้มันดังแก๊กไม่ต้องให้มันดังแก๊กตามแบบนี้นะไม่ต้องให้มันดังแก๊ก นะ ตามแบบนี้นะ ใส่เข้าไปแค่นี้ก็ติดแล้วถ้ามันดังแก๊กตรงนั้นตัวบิดมันจะหลวม
โอเค
โอ้วันโอชุด เบิร์ดเลย แรกก่อน
เอาแล้วพี่เขาเรียกลิปดาแข่งแมตช์แรกแล้วครับ ลิปเมื่อกี้ลิปดาป่ะครับ ลิปดา อ๋อลิปดาเดี๋ยวรอตรงนี้รอตรงนี้เลยพี่เขาบอกรอตรงนี้ก่อน นั่งรอก่อนลิปมานั่งตรงนี้ก่อนลิปมานั่งตรงนี้นั่งใส่ก่อนจะปรับตัวยังไงปรับก่อนเลยรีบใส่ให้แน่น
มาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะถึงคิวหนูแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมแน่นแล้วใช่ไหมเช็คดีๆนะ แล้วเรียงยังไงจะเรียงตัวไหนก่อนเขาต้องเรียงไว้เลยนะ
เรียงแล้วเรียงแล้ว
อย่างนี้เลยนะ ไอตัวนั้นสองโอเค ลิปดาไปลิปดาไปสนามแรกไปเร็วไปแข่งเร็ว ไปสนามไหนครับพี่ อ๋อสนามนู้นลิปดา
ลิปดาลิปดาโอเค
ครับ
มังกรได้นี่เขาให้เลือกฝั่งเลยเลือกเอาฝั่งไหน
ลิปดาอยู่ฝั่งไหนลูก
อยากได้ฝั่งไหน โอเคน่าจะฝั่งนี้แหละพี่
โอเค นะ
โอเคมาเดี๋ยวโชว์เบโชว์บิดก่อน
เจ้าก่อนลิปดา
รอแป๊บหนึ่งนะรอพี่เขาแป๊บหนึ่ง โอเคมาโชว์เบโชว์บิดครับผมโชว์เบดและโชว์บิดโอเค หนึ่ง ต่ำนิดนึงลงมาตรงนี้โอเคอยู่ประมาณนี้โอเคครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอ้ย ลูกนี้เป็นแต้มของ ไทแลนโนบีดได้แต้มไป
โอเค โอเค
spin finish ลูกที่สองโชเบตโชบิดโอเค เลออนเฟสคลิกนะครับ มา โอเคต่ำนิดนึงโอเค ready set 3 2 1 go shoot โอเค โอ้โห
โอ้ย
extreme finish ไป ใช่ใช่
ลิปดา
อ้าว กลับไปแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอเครู้จัก
ลิป
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ถ้าชนะหนูชนะเลยนะอันเนี้ยเอาให้เต็มที่
Ready set 3 2 1 go shoot เฮ้ย
โอเค
วิสัทรถได้แต้มไป
เอาตัวไหนเลือกต่อไปตัวไหน
เรียงลำดับได้ไหมนะเรียงลำดับได้ไหมอยากเปลี่ยนไหม
เรียงลำดับใหม่ลิปดาเรียงลำดับก่อนไหมจะเรียงลำดับก่อนไหมจะเรียงใหม่ไหม
ไม่เรียงโอเค
ไม่เรียงโอเค
ได้ครับไม่เป็นไรตัดสินใจได้ครับ เรียงหรือไม่เรียงก็ได้นะครับมาโชเบตโจบิด Ready set 3 2 1 go shoot มานะครับผมตีเข้าไปโอ้โห อย่างหนักหน่วงเฮลอาร์ควิ่งไล่ตีเฮลอาร์ค เอาแล้วเฮลอาร์ควิ่งไล่ตีอยู่ เข้ามาแย่งกันตรงกลางแล้ว
โอ้
แต้มนี้เป็นของวิสัทแล้วครับผมตอนนี้เป็น 3 เท่า
ยโอเค เอาแล้วลิปดาสามเท่าแล้วลิปดาเอาแล้ว
มาครับลูกต่อไป
โอเคมา
ครับผมโอเบนโชบิดนะครับกลับมาเป็นคู่เดิมเหมือนกัน
นะ
ไหนเมลเจอกับเลออนเคส เซต 3 2 1 โอ้ชุดโอเคไอ้ไป โอ้โหเฉียดจิ๋วไปนิดนึง เอาละโอ้โหต่างฝ่ายต่างหวัดเสียว ตีมาเอ๊ะนี่นั่นนะไม่ครับโอ้โหหวัดเสียวเอาแล้ว แต้มนี้แต้มสุดท้าย match point และเป็นของ เล
เอ้
ออนเค
ลิปดาชนะ
ชนหมัดกันหน่อยคร
โอ้ลิปดาชนหัมัดพี่โอเคขอบคุณครับ
บ
ว้า
ลิปดาเข้ารอบ
โอ้ยลิปดาเข้ารอบแล้วลูกขอบคุณนะครับครับ เฮ้ยลิปดาเข้ารอบแล้วสุดยอดลิปดาเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้เต็มที่ไหมเต็มที่ใช่ไหมอ่ะไว้เดี๋ยวเราได้เข้ารอบแล้วลิปดาบอกแม่ไปบอกแม่เร็ว นี่หลังจากเข้ารอบนะครับมาฝึกต่อครับมาฝึกต่อเพื่อที่จะ เข้ารอบต่อไปนะครับตอนนี้ก็กำลังฝึก โอ้โห ลิปดาพอไอตัวเนี้ยหนูเก่งเห็นปะเมื่อกี้ชนะเพราะไอตัวนี้เลยเห็นปะโหดอ่ะ โอเคลิปดาได้ตัวเก่งมา มันชื่ออะไรนะลูก
อุ้ย
มันชื่ออะไรนะ
ดูมัน
โอ้เนี่ยมันยังไม่หล่นหนึ่งมันชื่ออะไรนะลูก ลีออนเคส
ลีออนเคส
ไอตัวสิงโตโหดอ่ะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เขาเรียกแข่งต่อ ครับ
ได้แล้วเรียบร้อยครับชนหมัดได้กันเลย
ได้แข่งต่อแล้ว โอ้ยลิปดาเจอพี่เหรอ ตรงไหนเอ่ย
อันนี้ไปลิปดาครับ
อ๋อลิปดา
ลิปดาตรงนี้ลิป เอาแล้วโอ้ยเจอกับพี่เลยเมื่อกี้เพิ่งแข่งกันมานี่
อันนี้น้องไบร์ทเนาะ เลือกฝั่งกันยังเอาใหม่ไหม ไปจุบเลือกฝั่งกันก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ลิปดาจะเลือกฝั่งไหมจะอยู่ฝั่งไหน โอเค
พร้อมแล้วลูกแรกครับโชว์
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยน้องจะผิด น้องจะผิดเยอะ
เรดี้เลยครับ 3 2 1
โอเค
ลูกที่สองครับ แล้วโชเบโชบิด ชุดตอนที่พูดพี่พูดว่าชุดนะ 3 2 1 go ชุด
อุ้ย
Over ครับผม คู่ที่สามครับ เร็ว Ready set ครับ three two one
อุ้ยได้ชนะ
ชนมากันหน่อยครับ
โอเค ชนหมัดกับพี่เขาหน่อยโอเค จบแล้วลูกชนะแล้ว ชนหมัดกับพี่เขาวันนี้ชนหมัด หมื่นโอเคครับ นี่ชนะอีกแล้วว่ะ
ฮะ
ชนะอีกแล้วว่ะ
แม่ได้แชมป์อีกแล้ว
ไปซ้อมต่อไปซ้อมต่อ เมื่อกี้เนี้ยพ่อคิดว่าหนูแพ้แน่เลยเพราะตอนหนูซ้อมมาหนูแพ้พี่เขานี่ใช่ไหม แล้วทำไมอยู่เดียวชนะได้ไงอะลูก
ไม่รู้
ฮะ
หนูชุดว่าเบา
เหรอ หนูใส่แบบที่บอกพี่เขาสอนใช่ไหม หนูมา ลิปดา ลิปดาครับอันไหนลิปดาไม่เจอกับพี่เขา เลี้ยงก่อนไหมลูกจะเลี้ยงก่อนไหมไม่เลี้ยงนะโอเค
ครับ พร้อมแล้ว ready set three two one go เฮลอาร์คเฮลอาร์ค
สู้ได้ไหมลิฟ ไม่ได้อะเราเนี่ย
ใครเข้ากลุ่มไลน์นี่รูปฉับ
<laughs> ว้ายเอาไม่เอาไม่เอาไม่
คู่ที่สอง
น่าจริงจังมาก
Ready set ครับ three two one
โอเค
เบิร์ดครับผม
โอ้โหลิปดา ใจเย็นใจเย็น
โอเวฟโกเลมนะครับผม Ready set three two one go
ว้าย โอเคแพ้แล้ว โอเคชน ลิฟชนหมัดพี่ก่อน ลิฟยังเงินหมดแล้วแพ้แล้วโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
นี่ถึงคิวลิปดาแข่งแล้ว ไปลิปดาไปแข่ง โอ้ยลิปดาไปแข่งเร็ว <laughs> หนูอยู่ฝั่งไหนลูก
นี้นะโอเค ฮะ
โอ้ เจอรุ่นพี่เลย <laughs>
โชว์เบโชว์บิดก่อนนะฮะ เป็น
โอเค
ล่าฮะเจอเลออนเกรสนะ
นี่ลิปดาแข่งแล้วครับ
ระวังนะครับ Ready set ครับ three two one go shoot ลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
<laughs>
พี่หยิบขึ้นมาเลยฮะ
เอาใหม่ตัวไหนดีลิปดา
2-0นะครับลูกที่2ครับ ขออนุญาตนะครับ น้องครับ น้องครับเมื่อกี้นี้น้องเหมือนกันตัวนี้ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะ
อ๋อตามที่เรียง
ใช่ครับใช่ครับเป็นโกเลมล็อกนะครับเจอกับปาวานนะ Ready set ครับ three two one go shoot แล้วนะฮะ ตัวชนกันโอ้ตอนนี้เอียงหน้ารับแล้วยังไงครับโกเลมล็อกม้วนมาหลายทีโอ้โห
โอ้โห
ม้วนมาตั้งแต่สุโขทัย แต่กลับไปก่อนฮะ
โอเค
2-1ฮะตัวที่3ฮะ เป็นไดโนเสาร์ครับเจอ ไม่รู้ตัวอะไรจำชื่อไม่ได้ Ready set three two one go shoot เฮลอาร์คเฮลอาร์ค
แล้ว
ตัวใหม่ล่าสุดเลยโอ้ยเกือบลงหลุมมาสำหรับไดโนเสาร์ เอ้ยชนไปนะฮะแต่ว่าแรงของเฮลอาร์คตอนนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลย ไดโนเสาร์จะสู้ได้ไหมดูฮะเอียงต่างคนก็ต่างเอียงแล้วมาเฟสสุดท้ายแล้วฮะแล้วเป็น
มาแล้ว เอ๊
เฮลอาร์คฮะที่ได้แต้มไปฮะเรียงเบใหม่เลยฮะ
เอาแล้ว 2-2แล้วลิปดาเอาตัวไหนดิเลี้ยงใหม่เลย
เรียงใหม่ได้นะครับอยากจะเอาตัวไหนขึ้นก่อน โอเคฮะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับเป็นโกเลมล็อกครับเจอกับเลออนเกส Ready set three two one go shoot ลงไปเรียบร้อยแล้วฮะ เอ้ยชนมาโอ้โหชนไม่โดนนะฮะสำหรับโกเลมล็อกม้วนมาสองรอบ
โอ้โห โกเฮมล็อกแรงมาก
โกเลมล็อกตัวนี้มันกินอะไรมาฮะ
โอ้ ย
โอ้
เอาละเอาตัวไหน
มาฮะเป็นแต้ม3-2ฮะตัวต่อไปครับคูเซล่าครับเจอกับปาวาน มา Ready set three two one go shoot ลงไปเรียบร้อยแล้วฮะเอ้ยเกือบออก3ฮะสำหรับปาวานแต่ยังกลับเข้ามาได้แล้วเอียงหน้ารับ แต้มของ
ได้ชนมันพี่หน่อยโอเคไว้แก้ตัวใหม่
พี่เบนซ์นะฮะเข้ารอบ
โอเคครับ วันนี้สนุกไหมลูกสนุกไหม
ลิปดาชนะไปกี่รอบสองรอบใช่ปะ
สนุกนะ ลิปดาชนะไปโอ้โหชนะ2รอบแล้วแบบ
เฮ้ยสองรอบลิปดาก็
แล้วชนะ
สี่รอบ
สี่รอบเลยเหรอ
แล้วลิปดาชนะผู้ใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยไม่บอกด้วย
ลิปและชนะผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมเป็นไงรอบหน้าหนูต้องเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราต้องใช้ตัวอะไรใช่ไหมหนูจะเอา
แต่เราต้องเช็คของก่อนไปแข่งนะแบบว่ามันแน่นไหมโอเคป่ะ
ลิปดาสนุกไหมลูก
สนุกมาก
ลิป สนุกมากยังไม่ยอมกลับเลย
อันนี้ไม่เอาไม่มีเหรียญแล้วลูก
โอเค ลิฟป่ะลิฟงั้นเดี๋ยวไว้เรามาแข่งใหม่รอบหน้า
โอเคไหม ลิปดา
ลิปดาบ๊ายบายผู้ชมก่อน บ๊ายบาย
ลิปดาจอมแก่น